สวัสดีเพื่อนๆนะครับนหนวดเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นนะครับ วันนี้ เราได้เอามะเดื่อฝรั่ง นะครับสายพันธุ์คุโรมิสุ เอามาปลูกที่จังหวัดพัทลุง อันนี้ผมให้เลขาเขาส่งมาให้ตั้งแต่ <coughs> ตั้งแต่เมื่อวานซืนนะครับประมาณถึงมาประมาณสามวันแล้วทีนี้หลังจากนั้นเราก็ ทำการพักต้นไว้สามวัน นะครับแล้วก็เอาปลูกลงท่อ นี่ตัวนี้มันเป็นท่อเล็กนะน่าจะเป็นท่อประมาณท่อห้าสิบ คิดว่านะผมกะเอาเพราะผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่า ท่อตัวนี้มันจะมีรูข้างล่างเนี่ยอยู่เล็กนิดเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องทุบนะครับให้ท่อเนี่ยมันกว้างเพราะฉะนั้นทุบให้กว้างข้างล่างเนี่ยเพื่อที่จะเปิดก้นของท่อนะฮะ แล้วก็วางแล้วก็ใส่ดินลงไป ดินเราก็ใช้ดินธรรมดานะครับ นี่ตัวนี้ก็จะเป็น ดินลูกรังผสมกับ ขี้วัว ที่เผา เป็นขี้วัวเผาเพราะว่าแม่แกเผาถ่านแกแกเผาถ่านตามภาษาคนแก่สมัยก่อนนะนะเขาก็จะใช้แกลบใช้ขี้วัวในการกลบไม้นะครับเราก็ใช้ตัวนั้นมาผสมกับดินพวกนี้นะครับ แล้วก็นำมาปลูกนะฮะ อ่าตัวนี้เป็นตออุทุมพร แล้วทีนี้วันนี้ผมก็จะทำการแกะแผลนะครับเราปลูกเนื้อแผลเรายังไม่ได้แกะนะ ยังไม่ได้แกะทีนี้เราก็จะแกะแผลเรากรีดตรงนี้นิดนึง อ่ากรีดเสร็จแล้วปุ๊บ ก็ทำการ เอาออก วนออกแบบนี้นะครับ อ่าเราก็จะเห็นรอยแผลที่เชื่อมกัน นี่แต่แป๊บนึงมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนื่องจากว่าผมถ่ายคนเดียวนะไม่มีใครถ่ายให้ก็เลยอันนั้นหน่อยนึงอันนี้คือรอยแผลนะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากที่เรา อ่า เอาเทปออกแบบนี้แล้วเนี่ย นะครับก็จะมีสองวิธีการก็คือเราทำการตัดกิ่ง นะครับตัดกิ่งตัวนี้ออกเล็กแล้วก็ตัดกิ่งตัวนี้ออกเพื่อ อ่าให้แผลเนี่ยสมานกันแต่ตัวนี้มันก็ค่อนข้างที่จะสมานกันดีใช้ได้ แต่อย่างนี้นะครับยังไม่ถึงกับว่าไม้เป็นเนื้อเดียวกันเพราะฉะนั้นเราต้องหาไม้ค้ำในกรณีที่เราไม่ตัดแต่ถ้าเราตัดเราไม่ต้องค้ำนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะตัดไม้มาค้ำนะฮะเพราะว่าผมต้องการที่จะเอากิ่งเนี่ยเอาไว้ขยายพันธุ์ที่จังหวัดพัทลุง นะครับ นี่ ตอนนี้ก็แกะเทปเป็นที่เรียบร้อย เห็นไหมฮะ จริงๆแล้วไม้ตัวนี้สามารถที่จะขยายโตได้เร็วกว่านี้ อันนี้เราปลูกช้าไปนิดนึงเนื่องจากว่าไม้มันอยู่ในกระถางหกนิ้วนะครับอยู่ในกระถางหกนิ้วซึ่งกระถางค่อนข้างที่จะเล็กเพราะฉะนั้นเนี่ยการขยายตัวของตอเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะช้าหน่อยนึงนะเพราะว่าเขาต้องเอาธาตุอาหารเนี่ยไปเลี้ยงลำต้นแล้วก็เอาไปเลี้ยงยอดของเขาแล้วก็เลี้ยงเลี้ยงใบของเขานะครับ นี่นะฮะ อันนี้เป็นต้นแรกที่ผมเอามาปลูกที่นี่นะครับ เดี๋ยวฝากพี่ๆติดตามด้วยก็แล้วกัน ต้นนี้ปลูกไว้หนึ่งก็คือเราปลูกไว้เป็นแม่พันธุ์สองก็คือเราปลูกไว้ให้ พ่อกับแม่ของเราเนี่ยได้ทานผลไม้ที่มันเขาเรียกว่าผลไม้เพื่อสุขภาพนะครับวันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมก็ขอให้พี่ๆทุกท่านประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะครับ แล้วเจอกันน้าหนวดใหม่อย่าลืมคิดดีพูดดีทำดี และท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตสวัสดีครับ ต้องจากกันไปแล้วใครกันเล่า